กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Nava Family อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำไก่ย่างนะครับ
ไก่ย่างที่ไหน
ไก่ย่างที่
<laughs> กองดินนะครับหน้าหมู่บ้าน
กองดินครับ
เออเรามีวัตถุดิบมาแล้วครับผม
ใช่ครับ
เออเป็นไก่ หมักเกลือนะครับผม
ใช่ครับ
ไก่หมักเกลือ แล้วหมักเกลือเรียบร้อยแล
แล้วก็กิ่งไม้นะครับ
้วแล้วก็กิ่งไม้โอเคนี้นาวาก็จะมา ขุดหลุมแล้วก็ก่อกองไฟกันตรงนี้นะครับแล้วก็ถึงจะย่างไก่กันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมครับผม
ถูกครับ
จะกินอร่อยหรือไม่อร่อยจะสุกหรือไม่สุก
สุกครับ
โอเคครับอ่าเดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับผม
อร่อยครับ
อืม
ตอนนี้ไก่เราจะสุกแล้วนะครับ นี่นะครับไก่เรา จะสุกแล้วนะครับ
เหลืองอลามเลย
ได้
อืม รอให้สุกนะครับเราจะได้มากินพร้อมกับข้าวเหนียวใช่ไหม
ใช่ครับ
จะอร่อยเนี่ยอยู่บนเนินจริงๆนะครับเนินดิน อ่ะแล้วว่าเชลดิว่าเนินดินสูงไหม
สูงมากเลยครับ
โอ้โห สูงมากเลยครับเนินดิน โอ้โหนาวาอยู่ตรงนั้นนะ ลมเย็นไหม
ลมเย็นมากเลยครับ
นี่ครับ ไม่มีคนเลยโล่ง โล่งมาก ครับ มาดูกันต่อนะครับ ไก่ก็จะได้ สุก จะได้กินไก่ย่างกัน
ใช่ ตอนนี้ไก่เราก็สุกแล้วนะครับ
<laughs> ไหนสุกนะครับโอ้โหมีไหม้บ้างสุกบ้างโอเคเอามาจับใส่ ใส่นี่เลย
อู้
เห็นไหมไหม้ไหม
ไม่นะครับ
ไหม้นะครับแป๊บนึงครับ โอ้ สุกแล้วครับโอ้โห
อู้ร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อน ร้อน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  ร้อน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  โอ้โหร้อนร้อนร้อนโอ้โห
โอ้ร้อนร้อนร้อน
มีไหม้บ้างครับ เพราะไฟมันแรง
เพราะเมื่อกี้ใช่ไหมครับผมก็เรียกพ่อแล้วพ่อไปหาอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห โอ้โห โอ้ยร้อนมากเลย
พ่อไปหาอะไรครับเมื่อกี้
ไปหาปืนมาใส่ครับ
เหรอครับ
อืม เราก็ได้นะครับไก่ย่างเนินดินใช่ไหมครับผมนะว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคอันนี้เราก็ไป
นี่อันนี้ป๊าป๊า
อ่าเราได้อีกอันหนึ่งเชล สุกแล้วนะไม่มีเลือดเนาะ โอเคอ่ะนาวาถือไป มา
นี่ก็เป็น
นะครับ มานี่ครับมาเลย แล้วก็บรรยากาศเอานาวานั่งตรงไหนดี นาวาครับ
ครับ
อ่ะลูกมา อ่านั่งไหนดี เรามานั่งกินไก่กัน
เออ นั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ
ได้ครับโอเค อันนี้ไก่ย่างนะครับ
ระวังร้อนนะครับ
ไก่ย่างนี่โอเคเอาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เอา
แซ่บบิลี
แซ่บอีหลีใช่ไหม
ใช่
มันร้อนนะครับ <laughs>
แต่ยังไม่ร้อนเลยครับ อันนี้อุ่นๆ
นี่ โอเคได้ข้าวเหนียวมาแล้วโอเค
อุ้ย อันนี้ปืนอะไรอะ
ไง ไม่เป็นไรช่างมัน จับดูดิไก่ร้อนไหม
ไก่ อ้าว
อืม
ขอบคุณมากครับ
ร้อน ร้อนนะ อืม
อืม
อืมอร่อยไหม นี่ข้าวเหนียวเลย อือหือ หมักไก่ใส่เกลือเยอะเกินไปครับ ไก่เป็นไง
อืมเค็ม
เค็ม <laughs> อ่ะกินข้าวเหนียวแล้วกันครับ อืม
แล้วอ่าครับ
อืม
แต่มันจะฝนฝนตกแล้วนะครับ ฝนมันจะตก
ดูครับครึ้มๆแล้วฝน ไม่รู้จะกลับบ้านทันหรือเปล่าครับ ใช่ไหมครับ
เราต้องกินข้าวให้เสร็จแล้วก็รีบกลับเลยครับ
อืม นะครับ นั่งกินข้าวกัน อร่อยไหมครับ
เออครับ
อืมข้าวเหนียวเลยโอ้โห ได้ไก่ย่างเศษมา อ่ะมากินกัน อร่อยไหม
เออครับ
มาเลยครับคนละห่อคนละห่อ อืม <laughs>
<laughs>
ไก่ย่างเนินดินใช่ไหมครับ เรามีไก่ย่างโอเค อ่ะคุณลูกหนึ่งคุณเอาไปหนึ่งอัน <laughs> ร้อนยังร้อนอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค เออ อร่อยนะ อร่อยครับ อืม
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 อร่อยมากเลยครับ
อืมอร่อยจริง
ขออนุญาตนะครับ
นี่ครับ
ดื่มน้ำได้ไหมครับ
ได้ครับอืม อืม ไม่ต้องจับตูดนะครับ ตูดเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ สูตรไก่ย่างนี้
โอ้ไก่ย่างนี้อร่อยมากเลยครับ
ยังไม่จบ ยังไม่จบครับ
ยัมมี่นะคะ
ยัมมี่ครับ โอเค
ป๊าป๊าไม่ตั้งไว้ตรงขวดนะคะ
เอาละครับ น่ากินไป
อร่อยมากเลยนะครับพี่น้อง
โอ้โห ไม่ไหม้ครับ เอาที่ไม่ไหม้ครับ
อันนี้ก็
อืม ข้าวเหนียวซื้อมาคนละสองห่อ
อืม
อร่อย
อร่อย อืม Very good.
ไม่พูดไม่จากินอย่างเดียวครับ
ฝนขึ้นแล้วครับ
ฝนครึ้มมาแล้วครับ อื้อหือฝน
ลมเย็นด้วยนะครับ
ฝนก็ครึ้มมา ลมก็เย็น อันนี้อร่อยอร่อยอยู่ กำลังอร่อยอยู่
แต่ทำไมตอนนี้ฝนมาทำไมก็ไม่รู้
อืม มาบอกเพื่อนๆหน่อย ฟินขนาดไหน
ฟินมากแต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เหรอ
เพราะว่ามันเค็ม
<laughs> บอกเพื่อนหน่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่า
คลิปหน้าเจอกันใหม่
ใช่ครับอย่าลืมกด subscribe และกดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เดี๋ยวนาวาจะได้มีคลิป ต่อเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊า
บ๊ายบาย
ยบาย